สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War นะฮะ แล้วก็สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทั้งหมดทั้งมวลด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะมาหามอยนะฮะ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ quest เอ่อ quest ตรงนี้นะฮะ แต่ว่าเผอิญ <laughs> ผมได้ทำการเอ่อ ทำเสร็จไปแล้วนะครับ เลย มันเลยไม่ขึ้นนะฮะ มันจะเป็น quest ของเอ่อล่างสุดเลยครับ กิจกรรมของผู้เล่นใหม่นะครับ มันก็จะมี quest ตั้งแต่แจก rune นะฮะ เลือกตัวละคร นะครับ ไม่ใช่ดิ มีแจก rune ก่อน แล้วก็กิจกรรมฟิวชั่นนะฮะ แล้วก็กิจกรรม ตัวละคร เอ่อ ไม่ใช่ดิ แป๊บนึงนะผมลืม อะไรวะ อ๋อ มันแจก rune นะเพื่อนๆ แจก rune เสร็จปุ๊บก็จะเป็นอ่าเลือก เลือกตัวที่เราจะเอาไปฟิวชั่นนะฮะ แต่ว่ามันไม่ได้บังคับนะ เราจะเลือกตัวอะไรไปก็ได้นะครับ แล้วก็อีกอีกกิจกรรมต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมพวกแจก essence แจกอ่าเดวิมอนแจกเอ็งเจมอนอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงอันสุดท้ายจะเป็นแจกสี่ดาว เลือกได้หนึ่งตัวนะฮะ ทั้งสามธาตุหลักก็คือน้ำลมไฟนะครับ สามารถเลือกสี่ดาวได้หนึ่งตัวตัวอะไรก็ได้ ทีนี้ ตัวที่ผมเลือกมานะครับไอกิจกรรมที่สองอะที่ว่ากิจกรรมเลือกมอนฟิวชั่นนะครับ บางคนอาจจะเลือก อ่าฟิวนิกฟินิกน้ำฟิวอีฟิตมืดฟิวเอ่อ อะไรมีอะไรมีอะไรกันแพนด้าไฟนะครับ หรือฟิวอะไรอีกอันหนึ่ง นั่นแหละมันมีมันมีทั้งหมดสี่อันให้เราเลือกฟิวนะครับ วาลมอ่าวาลมนะครับ จะเลือกแบบนั้นก็ได้ครับ แล้วแต่แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ย ผมจะเลือกตัวแรกเลยก็คือตัวนี้ฮะหมวยลมนะฮะหมวยลมตัวนี้นะฮะกังฟูนี่สาวกังฟูเอามาทำไมนะครับ เอามาฟิวตัวนี้ฮะผมฟิวเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะเอามาฟิวพอลิดินแสงเสร็จปุ๊บ อีกตัวหนึ่งก็คือนี่ฮะ ผัวไฟนะครับ เอามาทำไมครับ เอามาจ่ายพิษ <laughs> เอามาเป็นตำแหน่งพิษแล้วก็ lead นะครับ เพราะว่าบางคน ไม่มีอ่าไม่มีผัวน้ำอย่างผมเนี่ยผมเปิดได้มังกรน้ำมานะครับ ผมก็เลยไม่ได้เลือกผัวน้ำมา ผมเลือกคาคิมาแทนนะฮะไอ้ที่ว่าเลือกสีดาวผมเลือกคาคิมาแทนนะฮะ เพราะว่าผมมีมังกรน้ำแล้วนะครับ ก็เลยเลือกตัวนี้มาเป็นตำแหน่ง lead เพื่อที่จะลงหอนะครับ แล้วก็อีกตัวนึงก็เลือกแบมลมมาเอามาเอาเอามาให้แบมแบมไฟกินนะครับ ก็แค่นั้นทีนี้ที่ผมมาทำคลิปนี้ผมจะมารีวิวตัวละครตัวนี้ฮะเป็นตัวละครที่คน น่าจะไม่ค่อยนิยมปั้นกันแล้วนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ตอนนี้นะจะไปมองเลือก อ่าไปมองตัวอื่นนะครับในการลงนะครับ แต่มันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ส่วนตัวผมก็ ถามว่ามันดีมากไหมมันก็ใช้ได้ครับ มันดีตรงที่มันแจกนี่แหละเพื่อนๆคือมันเป็นม่อนของมันมีกิจกรรมมาให้เราแจกไงคือมันได้ฟรีไงเพื่อนๆเราไม่ต้องไปเปิดหาเองนะฮะไม่ต้องไปฟิวชั่นเองนะครับ ก็ถือว่าดีประมาณนึงนะครับ ไม่ต้อง up skill ให้มันนะฮะนี่มันมี lead speed สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ผมทำเป็นห้าดาวห้าดาวอยู่เลยนะ ตัวนี้นะครับเกมก็แจกมานะครับ มีภารกิจให้ทำนะฮะ ผมพูดถึงสองตัวนี้ก็น่าจะรู้แล้วเนาะว่าผมจะมาทำอะไรให้ดูผมจะมาทำอะไรให้ดูฮะตีหอนะฮะนี่ ตอนนี้ผมระดับ hard นะครับมาที่แปดสิบเอ็ดแล้วนะครับโดยทีมที่ผมใช้ก็อันนี้คืออันนี้คือทีมเซตบอสนะฮะทีมที่ผมเอาไว้ตีบอสนะฮะ นี่แต่ทีมที่ผมใช้จริงๆก็จะเป็นทีมนี้นะฮะก็คือผัวไฟนะครับเป็นตำแหน่ง lead speed นะฮะฟาน หาได้ง่ายๆนะฮะ <laughs> แจกนะฮะพาริดินแสงนี่ก็ฟิวชั่นขึ้นมานะครับส่วนตัวนี้นะครับเพื่อนๆจะใช้เป็นอะไรก็ได้นะอาจจะเป็นเพนกวินลมหรือว่าจะเป็นตัว stun อีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับแต่ผมก็ใช้เป็นตัวนี้ครับเพราะว่ามันให้มานะมันให้มาแบบ เป็นสี่ดาวอะนะครับมันมันแจกมาเป็นแบบว่าปลุกพลังมาให้นะฮะจริงๆมันเป็นมอนสามดาวครับไอ้มันทูล่าเนี่ยนะฮะมันแจกมา ผมเปิดสกอร์แสงมืดแล้วมันแบบ ให้มาเป็นสี่ดาวปลุกมาให้เออโอเคปลุกมาผมก็ปั้นแล้วกันนะฮะเพราะว่ามันมี skill หมู่นะฮะแล้วก็ตัวมันก็ค่อนข้างดีประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็มังกรน้ำมังกรน้ำถ้าเพื่อนๆไม่มีก็กิจกรรมสี่ดาวก็เลือกผลน้ำเอานะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับเซตทีมประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็ลงไปเลยนะครับ มอนห้าดาวมีอยู่สองตัวก็คือผัวไฟกับ กับ อ่า แป๊บหนึ่งนะผมเหมือนขาดอะไรไปแล้วไม่ใช่ โทษทีครับเพื่อนๆเบลอเบลอเบลอนะฮะเบลอเบลออันนี้เป็นทีมที่ผมไต่ช่วงแรกๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมมีตัวนี้แล้วนะฮะนี่เอาฟานออกนะฮะ ถามว่าพี่เอาตัวไหนฮิวนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเอาตัวไหนฮิวนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู status แต่ผมลงให้ดูก่อนชั้นหนึ่งนะครับถามว่ามีตายบ้างไหมมีตายบ้างครับนะฮะนานๆทีจะตายสักรอบหนึ่งนะครับแต่ชั้นบนๆเนี่ยก็อาจจะมีตายบ่อยหน่อยเพราะว่าชั้นบนๆมันตีแรงเพื่อนๆถ้าเราไม่ได้กดมือเนาะ auto แบบเนี้ยนะฮะบางทีมัน skill โง่ <coughs> โดน ม่อนสวนมาทีนี่คือ มีโอกาสตายได้เลยนะครับเพราะเลือดน้อยมากครับเลือดหมื่นสองหมื่นนี่ monster ฝั่งนั้นตีทีสองทีก็ตายแล้วครับ นะครับนี่การ combo ก็มีแค่นี้ฮะ stun ก็จะมีอ่าผัวไฟนะครับแล้วก็มีมังกรน้ำนะฮะแล้วก็มีตัวนี้ ไอ้มังกรมืดเนี่ย <laughs> stun จาก rune นะครับแล้วก็ให้พาราดินแสงเนี่ยคอยใช้ skill หมู่ในการดูดมันขึ้นมานะ skill หมู่ของพาราดินแสงก็คือมันจะดูดศัตรูเข้ามาตีเรานะครับโดยที่ศัตรูเนี่ยจะตีแค่ skill หนึ่งนะฮะมันเลยทำให้ ฝั่งศัตรูเนี่ยไม่ไม่สามารถ combo skill แรงๆใส่เราได้นะครับจะตีแค่ skill หนึ่งโง่ๆเนี่ยตีใส่พาราดินแสงแปะแปะแปะนะ นะครับแล้วก็ให้พิษฆ่ามันไปเรื่อยๆนะครับ แค่นี้นะปึ๊บ อ่า เสริมนิดนึงนะครับมังกรน้ำผมอ่า ผมกินเดวิมอนจนจน skill เต็มแล้วนะครับมันก็เลย combo ได้อ่าทั่วถึงหน่อยนะฮะแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆใช้เป็นผัวน้ำเนาะที่เรียกมาจากกิจกรรมเนี่ยสามารถใส่ rune ได้สองแบบนะครับถ้า skill ยังไม่เต็มผัวน้ำสามารถ ใส่ stun เนี่ยน่าจะดีกว่านะครับหรือถ้าเพื่อนๆมีตัว stun เยอะมากในทีมนะครับผัวน้ำสามารถใส่ rune ตัว B ได้นะครับก็คือ rune อี เอ็กซ์ นะฮะแต่ถ้าเกิดผัวน้ำ skill เต็มเนี่ยใส่ อี เอ็กซ์ จะคุ้มกว่า นะฮะมันจะ skill skill แบบว่าโหระยำมากนะฮะผัวน้ำ skill สาม skill สองปั่นเกตเกตหายเป็นพวนเลยนะฮะแล้วก็ใช้เพนกวินลมในการรีนะครับคือแบบ ฟินนะฮะบอกเลยนะครับ นั่งแล้วก็ปล่อยให้มอนตีไปนะอันนี้ผมก็ปล่อย auto นะครับไม่ไม่ได้ให้ให้ไม่ได้อ่ากดเองนะฮะ แต่ผมน่าจะไปกดมือช่วง หลังๆเก้าสิบนะครับเพราะหลังๆเก้าสิบขึ้นไปเนี่ย monster มันค่อนข้างที่จะแบบ โหดนิดนึงนะฮะอาจจะอาจจะปล่อย auto ไม่ไหวนะฮะ ปึ๊บ อันนี้ผมมา ใช้ตัวที่สามารถหาได้ง่ายนะฮะให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่และอยากจะจบหอ hard เพื่อที่จะ ขิงเพื่อที่จะหาตัวละครเพื่อที่จะหาอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ ใช้ใช้ทีมประมาณนี้ได้นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆแบบอุ้ยพี่ผมอ้าว คืออะไรอะ คืออะไรทำไมให้ให้กดมือ อ๋อผมไปตั้งไว้ลืมไปนะครับเพราะเมื่อกี้เป็นชั้นบอสนะชั้นบอสต้องกดมือนะ <laughs> ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยอย่าร้องสิเดี๋ยวก็ตีเลยนะ นี่นะนี่นะนี่นี่นะ ตีขาตัวเองนะไม่ได้ตีแมว <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าเดี๋ยวจะหาว่ามอยรังแกแมวอีกนะ มีคลิปหนึ่งอะผมผมแกล้งตีขาตัวเองให้แมวมันกลัวใช่ไหมแล้วเพื่อนก็มาแบบว่าเอ้ยพี่แมวเอ้ยพี่มอยพี่มอยตีแมวอะไรเงี้ยอยากจะตีเหมือนกันนะแต่ตีมันไม่ค่อยลงนะมันน่ารัก เออ ประมาณนี้ครับเพื่อนก็เนี่ยครับนั่งปล่อยมันเนี่ยอย่างเงี้ยฮะเราเซตทีมประมาณนี้นะครับ เราอ่ามีหน้าที่กดเข้ามาใช่ไหมแล้วก็ปล่อยมันตีไปครับแล้วก็ดูหนังดูซีรีส์นะครับหรือถ้ามีโทรศัพท์อีกเครื่องก็ไปตี อาร์ วี เล่น พับจี นะฮะแล้วก็คอยดูเรื่อยๆนะครับว่ามันจบหรือยังก็ มาเปลี่ยนด่านนะฮะแต่ถ้าเกิดตาย เฮ้ยพี่ตายว่ะทีมที่พี่บอกไม่เป็นไรน้องๆตายก็เล่นใหม่ครับ <laughs> มันไม่ยากอะไรขนาดนั้นนะฮะมันไม่ได้เสียอะไรอยู่แล้วตายแล้วก็เล่นใหม่ครับแค่นั้นนะฮะเราต้องตายอยู่แล้วครับเพราะว่า เราเป็นผู้เล่นใหม่ครับรู้แล้วก็ไม่โหดนะครับขนาดคนที่เล่นมานานๆเนี่ยเขายังแบบเขายังแบบตายได้เลยนะฮะ หนาเนี่ยครับจบแล้วนะครับใช้เวลาก็ประมาณ สามถึงห้า นาทีต่อชั้นหนึ่งนะฮะ จริงๆมันจะมีทีมที่ไวกว่านี้อีกนะครับแต่มันก็ต้องปั้นเยอะนะครับเพราะว่าเราเล่นใหม่เนี่ยเราต้องมีเราต้องทำอันนั้นทำอันนี้คือมันหลายอย่างมากนะครับแต่อันนี้คือทีมที่มันแบบ หาได้ง่ายนะครับมันเป็นม่อนแจกนะฮะม่อนแจกสองตัว สามตัวนะฮะไม่ใช่สิม่อนแจกทั้งหมดเนี่ยจริงๆมันม่อนแจกของผมเนี่ยสี่ตัวนะครับก็คือผัวไฟ อ่าไดเอทลมนะครับ ไอ้พาดินแสงเนี่ยเราสามารถฟิวชั่นเอาได้นะครับ ฟิวได้ง่ายมากตอนนี้นะ เพราะว่ามันแจกทุกอย่างเลยทั้ง scroll ทั้งอ่า ตัวละครไอ อะไรนะหมวยลมนะครับ เราแค่ฟิวชั่น ซามูน้ำกับพินไฟมา บางคนเปิดได้พินไฟกับซามูน้ำด้วยนะครับ สบายเลยนะครับ แทบแทบไม่ต้องแบบเสียเวลาไปฟิวชั่นเลยนะ แล้วก็มังกรน้ำเนี่ยก็แจกนะฮะ ใช้เป็นผัวน้ำแทนได้นะครับ ผัวน้ำจะทำงานได้ดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ ส่วนมังกรมืดก็ใช้อะไรแทนก็ได้ครับ ที่มันเป็น stun อะนะครับ คิดอะไรไม่ออกก็ใส่เอ่อลูลูมาก็ได้นะครับ ถ้าคิดอะไรไม่ออกหรือจะใส่เป็นเพนกวินลมก็ได้นะครับ ง่ายนะฮะทีนี้ผมมาให้ดู rune นะเพื่อนๆอ่าให้ดูก่อนนะผัวไฟเนี่ยเป็นอ่าห้าดาวอยู่เนาะ rune ก็ประมาณนี้นะฮะ speed เนี่ยแนะนำอย่างที่บอกครับ ถ้ามี lead speed ผัวน้ำหรือผัวไฟเนี่ย บวกหลัง ห้าสิบ ก็ได้นะครับ ห้าสิบ ขึ้นไปนะฮะ แต่ยิ่งสูงยิ่งดีครับ แต่ถ้า ห้าสิบ ได้ก็ ห้าสิบ ขึ้นนะถ้ามี lead speed นะ แต่ถ้าไม่มี lead speed เนี่ยต้องประมาณ เจ็ดสิบ ขึ้นไป ถึงจะออกก่อนฝั่งนั้นทุกตัวนะครับ ก็นี้จะเป็นประมาณนี้นะฮะ แปดสิบสอง นะฮะ ตัวนี้นะครับ ห้าสิบเก้า นะครับ rune แบบเห็นไหม rune แบบขี้หมามากเพื่อนๆ status คือแบบง่อยมากเลือดหมื่นเดียวเองนะครับ อย่างที่บอกครับห้ามโดนตี ถ้าโดนตีนี่คือตายเลยนะ ส่วนพาราดินแสงผมก็ประมาณนี้นะครับ ช่องนี้ช่องนี้เป็น H P หมดเลยนะครับ H P สามช่องนะ ไม่ได้ใส่ speed โหยพี่ speed ช้าจังวะ พี่ตีคนจะรอดไหมเนี่ย จะได้ออกทันเขาไหม ไม่ได้เอาไปตีคนฮะ อันนี้ผมทำมาสำหรับลงหอคอยนะครับ ใจเย็นๆนะ <laughs> คือมันจะมีพวกขัดใช่ไหมผมก็เลยออกตัวก่อนนะว่าผมทำมาสำหรับลงหอคอยแบบง่ายๆนะฮะ เน้นเลือดเยอะๆ เพราะว่าผมไม่เน้นไม่เน้นตีคนหรอกตอนนี้นะฮะ คน ตี อาร์ ที เอ ก็ไอตี อาร์ ที เอ Arena ก็ Guild War ก็ตีแบบไหวก็ไหวนะ ไม่ตีก็ไม่ไม่เป็นไรนะครับ เราทำทีมฟาร์มก่อนตอนนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นอสุรกายล็อกเนสของผมนะครับ Def H P Speed นะครับ นี่ประมาณนี้ อันนี้คือผมนำไว้ลง arena ด้วยนะฮะ มันก็เลยต้อง speed เยอะหน่อยนะครับ เอาไว้ออกก่อนพวกไอ ตัว damage ผมนั่นเองนะครับ แล้วก็นี่มังกรน้ำนะครับ มังกรน้ำเลือดน้อยนะฮะคุยพี่มังกรน้ำพี่เลือดน้อยจัง มันตีแรงตามเกาะครับ ผมก็เลยใส่เป็น def ทั้งหมด สอง ช่องนะฮะ แล้วก็ speed หนึ่งช่องนะครับ speed เยอะเพราะว่าทำไว้ตีคนเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ นะครับอันนี้คือ rune นะฮะ แล้วก็พี่ชั้นบอสล่ะ ผมเคยบอกแล้วครับว่าชั้นบอสเนี่ย ถ้าเราใช้ทีมไหนลงชั้นบอสหอ normal หอ hard ใช้ทีมเดียวกันนะครับ ซึ่งผมก็ใช้เป็นทีมนี้นะฮะ นี่ผมใช้เป็นทีมนี้นะครับ ผมใช้เป็น damage ตัวเดียวเลยก็คือเออ damage สองตัวแล้วกันก็คือมังกรน้ำกับกับกับตัวนี้ฮะน้องคริสของเรานะครับ นี่ น้องคริสโหดมากเพื่อนๆโหผมแบบผมผมไปลงอันนี้ให้ดูแล้วกัน normal นะฮะอ่ะผมผมลง normal ให้ดู คือผมไม่อยากลง hard มันลงได้แต่มันนานนะฮะ โหถามว่ามันแรงไหมแรงครับเพื่อนๆแรงมากนะฮะเดี๋ยวผมลงให้ดูนะฮะ น่าจะแบบว่า หนึ่ง turn ต่อหนึ่งศพอะไม่ใช่ดิสองศพด้วยซ้ำนะฮะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนะฮะอ่าบึ้มปาบ สองศพแน่นอนบึ๊บดูดิดูมันยิงดิบึ๊บ <laughs> เพื่อนๆเห็นไหม ดอกละสี่หมื่นห้าหมื่นนะฮะอันนี้คือหอ หอ normal นะฮะ คือแบบแรงมาก นะฮะเดี๋ยวดู skill หนึ่งนะ skill หนึ่ง skill หนึ่ง ปรับสองหมื่นเจ็ดนะเพื่อน เฮ้ยพี่มอยพี่มอยอวดปะเนี่ยใช่ครับอวดครับ <laughs> อวดครับมันเป็นสีดาวแสงมืดอวดอยู่แล้วนะ นี่ขนาดไม่ใช่สีดาวอ่าไม่ใช่ห้าดาวแสงมืดนะเป็นแค่สีดาวอาจจะผมจะยิงให้ดูอีกรอบนึงนะฟิตมืดนี่กลับบ้านเก่าแน่นอนอันนี้ออกไป ลดเกรดบับนะฮะ ยิงเท่าไหร่ปับห้าหมื่นห้านะอีกทีนึง บับสี่หมื่นเก้านะครับให้ตายเถอะโรบิน คุณไปเกิดเป็นห้าดาวก็ได้นะถ้าจะยิงแรงขนาดนี้นะ แล้วทีมนี้ผมก็ใช้ ใช้ทีมนี้ครับในการลงหอ hard ซึ่งผมเคยบอกเพื่อนๆแล้วว่าถ้าเราลงหอ normal เนี่ยใช้ทีมไหนลงชั้นบอสก็ใช้ทีมนั้นแหละแต่แค่เราอาจจะต้องปรับ speed ปรับ damage ให้ monster เนี่ยมันแรงขึ้นนะฮะ โอเคอ่ะแยกล่างมาแบบนี้นะฮะเราก็เหมือนเดิมครับปึ๊บนะครับการตีหออันนี้ไม่ยากครับ stun ซ้ายขวานะฮะ อ่าตีนี้แล้วกันนะฮะ นี่ stun ปั๊บพอ stun ปุ๊บใช่ไหมเพื่อนๆเราตีตัวที่เกาะแตกก่อนแล้วก็ตีตัวตัวตัวไหน stun ตีตัวนั้นนะฮะ อ่ะดูนี่ครับปับ เกาะแตกไปนะฮะ นี่เราต้องลดเกียรติลูกน้องมันก่อนนะครับอย่าให้ลูกน้องมันได้ turn นะฮะแล้วก็ตีให้ตายครับ บอสตีอะไรก็ช่างหัวมันนะ ยิง โอเคปึ๊บอ่ะ นี่ตีตัวนี้ต่อนะฮะปึ๊บอ่ะเนี่ยพอตีลูกน้องมันเสร็จใช่ไหมปั๊บ แล้วก็ปั๊บขึ้นมาแล้วก็ auto ได้เลยครับ ถ้ามีคาวเกิลเนี่ยบอสจะไม่ได้ turn เลยเพื่อนๆบอสมันจะแบบว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยโดนคาวลดเกรดเรื่อยๆนะฮะปั๊บ นี่แหปั๊บ แต่สีเขียวน่าจะเป็นตัวที่ น่าจะสู้ยากที่สุดแล้วเพราะว่าเวลาตีเกรดมันจะเด้งฮะนี่เนี่ยแค่นี้ก็สบายแล้วครับ เนี่ยอย่างเงี้ยคือ auto ได้เลยนะ ปั๊บ ปั๊บ อืม อ้าว เวรกรรม มันแยกมาใหม่อีกแล้วนะฮะ แยกมาใหม่ก็ฆ่าใหม่อีกรอบนึงฮะ แต่รอบนี้สบายหน่อยนะครับ เพราะว่าตรงกลางเป็นสีแดงนะฮะ ยิง ยิง สตันนะฮะ แต่ตอนที่ผมเล่น เอ่อ ระดับ hard นะครับ ถ้าอีคิวเขียวเนี่ยอยู่ตรงกลางเนี่ยผมกดออกไปนะเพื่อนๆ เพราะว่าตัวเขียวมัน เขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาตี เวลาตีตัวเขียวอะ เกรดมันจะเด้งใช่ไหม ซึ่งผมแบบ รำคาญอะ ถ้าเป็นหอ hard อะผมไม่เล่นเลยนะ ผมกดออกเลย <laughs> รำคาญนะฮะ แม่ง วน turn ไม่ทันนะฮะ เนี่ยเห็นไหม เวลาตีแม่งเกรดจะเด้งนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวอื่นอะสบายนะ ปั๊บ ปั๊บ ยิง จริงๆ อันนี้ผม auto เลยนะครับ แต่อยากเล่นแบบ skill ให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะ สำหรับบางคนที่ rune เขาแบบไม่ได้สูงมากนะ ใครที่ rune ไม่ถึงนะ แล้วตีหอ hard ที่เป็นผู้หญิงนะเพื่อนๆ ที่เป็นหอหอหอผู้หญิงไม่ใช่หอผู้ชายอะนะฮะ ที่บอสเป็นผู้หญิงแบบนี้นะครับ ถ้ามันแยกร่างมาตรงกลางเป็นสีเขียวนะ กดออกเลยฮะเพื่อนๆ กดออกเลยนะครับ ช่างหัวมันนะครับ ถือว่าตานี้เราซวยนะฮะ <laughs> เล่นใหม่ครับ ไม่เป็นไรนะให้ถ้าตรงกลางเป็นสีฟ้าหรือว่าสีแดงเนี่ย คือแบบ รอเปิด scroll ได้เลยนะฮะ โอเคครับก็ โอ้ มันเดี๋ยวมาคัด rune กันนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้เอามารีวิวหัวไฟกับตัวตัวแจกให้ดูนะครับ ว่าใช้ ตัวไหนลงโอ้โห ว่าใช้ ว่าใช้ตัวแจกลงหออ่าหอ hard ดีหรือเปล่านะครับ วันนี้เราทำมาคลิปให้ดูนะ มีคนถามว่าใช้ ทีมไหนลงหอ hard นะครับ มาบวก rune หน่อยนะ speed speed ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะครับ อีกรอบหนึ่ง speed ลง speed ลง speed speed อืม cri rate อืม ไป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 สามหมื่นขายเอาตังค์นะฮะ อันนี้ อันนี้เราต้องการ cri rate นะฮะ ต้องลง cri rate สองทีนะครับ ถึงจะอยู่ต่อนะ ว้าว อีกรอบหนึ่งไป สิบเจ็ดไป สิบเจ็ด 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 ไปสิ อื้อหือ ยังไม่ได้ใช้ครับตอนนี้ แต่ว่าบวกไว้ก่อนนะฮะ คือเม็ดอย่างเงี้ย เราสามารถไปใส่ตัว damage ได้เพื่อนๆ ตัว damage ที่แบบว่าต้องการ cri rate แรงๆ ที่เป็นสาย speed นะฮะ ก็อีกสองช่องที่เหลือเนี่ย ที่เป็น op เสริมเนี่ย ที่เราบวกสิบสองแล้วมันจะให้เพิ่มมาเนี่ย เป็นอะไรก็ช่างมันนะ เป็น H P เป็น อะไรก็ช่าง แต่ถ้าเกิดไม่มี speed เนี่ย เราก็ไปแปลงเป็น speed แล้วก็รับ speed เม็ดเนี่ยจะมี speed ประมาณ สิบ ประมาณนี้ครับ ประมาณ สิบ speed น่าจะประมาณ แปดถึงสิบ นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับตัว damage นะ อาจจะไม่ให้เร็วมาก คือบ้านเราก็ไม่ใช่บ้านโตไง จะเอาแบบแรงๆเลยก็ ก็คงจะยากอยู่นะครับ เลือกเอลเลียทั้งหมด สี่ ชิ้น เอลเลีย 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 โอเค ไปนะฮะ ฟาร์มต่อนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ อ่า เดี๋ยวผมให้ดู rune แล้วกันนะฮะ rune ที่ผมใช้นะครับ เคยเพื่อนๆมีคนถามจะขอสอง rune อ่ะผมให้ดูทุกตัวเลยนะครับ ดูตรงนี้ดูยากนะฮะ ตรงนี้ดีกว่าง่ายดีนะครับ อ่ะ น้องฟานแล้วกันนะ น้องฟานใช้เป็นตัวนี้นะฮะ อี เอ็กซ์ นะฮะ อี เอ็กซ์ กับอันนี้นะครับ ไว้แม่นยำตรงนี้ก็คือเอาไว้แบบเวลาที่เรา skill หนึ่งอะ skill หักดาบนะฮะ ใส่ศัตรูนะครับ มันก็จะ หักดาบนี่ก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะฮะ ผมใช้เป็น speed นะครับ ช่องนี้เป็น เอ ที เค แล้วก็ตรงนี้เป็น H P นะครับ ค่า status ก็จะประมาณนี้นะ เลือด หมื่นสามพัน นะ เอ ที เค เก้าร้อย ทำไมทำ speed ครับ ผมเน้น heal ฮะ ให้มัน heal แรงๆนะฮะ แล้วก็น้องคริสของผมใส่เป็นอันนี้ฮะ ตัว A นะ อันนี้ rune แจกครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยเพื่อนๆ rune แจกแบบยังไม่รับนะ ที่มันยิง ห้าหมื่น หกหมื่น เพื่อนๆนะ มีรับแค่เลือดนะครับ เอ ที เค ก็ยังไม่ได้รับนะ ผมคิดภาพไม่ออกเหมือนกันว่าถ้ารับเสร็จเนี่ย damage สองพัน กว่าแล้วมันจะแรงแค่ไหนนะ โอเค ต่อไปก็เป็นมังกรดูไปแล้วนะฮะ มังกรดูไปแล้ว ตัวนี้ดูไปแล้ว เข้าเกิลนะครับ เข้าเกิลก็ห้าดาวอยู่นะฮะ เลือด หมื่นสองพัน นะครับ แม่นยำร้อยนะครับ พี่ใส่ช่องนี้เป็นแม่นยำเปล่าครับ ใส่เป็น H P พี่ rune มาเอาจากไหนวะ rune แจกครับ rune แจกอีกแล้ว <laughs> rune นี้ก็ rune แจกอีกแล้วนะเพื่อนๆ rune แจกไม่โหดมากนะฮะ เนี่ย rune แจกนะครับ สลับกันใส่ให้มันแบบครบ combo ของมันนะฮะ แม่นยำร้อยนะฮะ ต่อไปแมวลมนะครับ แมวลมนะฮะ status ประมาณนี้นะครับ เอ ที เค สองพัน นะฮะ speed สี่สิบสอง นะครับ cri rate ไม่ต้องทำนะ เพราะว่ามันมี skill ติดตัวอยู่แล้วนะครับ ใส่มี cri damage นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยกำลังดีนะฮะ โหพี่ หกวัน เอ ที เค สองพัน เลยเหรอ rune แจกครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ หยอกครับ หยอก ไม่ได้แจกครับ อันนี้ผมฟาร์ม golem มานะ <laughs> ไม่ได้แจกนะฮะ อันนี้ผมฟาร์ม อ่า golem นะครับ บี สิบเอ็ด นั่นแหละนะฮะ มันแจกมานะฮะ อันนี้ก็เป็น rune ที่ผม อ่า ไปปลูกขั้นสองของน้องแมวนะครับ แล้วก็ได้มานะครับ ก็เป็น rune ตัวนี้นะครับ อ่าพารินแสงดูไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ฮะ กินน้ำนะครับ กินน้ำก็ ใส่ไปเรื่อยนะครับ ให้แม่งเร็วที่สุด อันนี้คือเร็วเร็วที่สุดของบ้านผมนะครับ ได้แค่นี้นะ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะครับ แล้วก็แบมไฟ cri rate ร้อยเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ใส่เป็น speed cri damage แล้วก็ H P อยู่นะครับ ใช้ลงดันนะฮะ แต่จริงๆไม่ค่อยไม่ค่อยฟาร์มมังกรหรอกครับ ฟาร์มตะโกเลมนะครับ แล้วก็จะเป็นอันนี้โอนินะ โอนิยังบวกไม่สุดนะครับ โอนิ ไอ ดี นี้ยังไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เพราะว่าใช้น้องคริสอยู่นะฮะ น้องคริส นี่ฮะ น้องคริส เออ ว่าแล้วก็เดี๋ยวไป อ่า มีอะไรให้ดูบ้าง ยิงคนยิงคนนะ ไปยิงคนให้ดูนะฮะ ว่ามันจะแรงแค่ไหนนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวไปยิงคนให้ดูนะฮะ อืม บ้านนี้เหรอ เราจะออกทันเขาไหมอ่ะเพื่อนๆ ฮะ เพื่อนๆช่วยตอบผมทีดิจะออกทันเขาหรือเปล่านะ ต้องลองดูนะ ต้องลองดู น่าจะไม่ทันนะ หรือเปล่า โอ้โห ไม่น่าทัน อ้าว ทันนะ ป้ายนะฮะ โอเค โอ้โห โชคดีมากเลยนะ ที่กิฟฟอนลมเขาไม่นี่เรานะ ปั๊บ นะฮะ ยิงใครดี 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 ยิง ปั๊บ โอ้ เก้าพัน ทำไมมันเบาจัง ปั๊บ แปดพัน อ๋อ ไม่มีก่อแตกฮะ เราลืมเอาตัวก่อแตกมาด้วย โอ้โห กะจะมาโชว์สักหน่อยนะ ปั๊บ อย่าพึ่งพับ โอ้โห เวเลย ปั๊บ เราลืมมาตัวกอแตกมาด้วยเพื่อนๆ นี่เราทำอะไรกันอยู่เนี่ย โอ้ กอแตกที่ กอแตก ป๊าบ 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 โอเค เรียบร้อยนะฮะ จังหวะนี้ต้องหนึ่งศพแน่นอนครับ สี่หมื่น โอ้ สองหมื่นแปด ทำไมมันเบาจังอะ เบาจัง <laughs> ทำไมน้องเบาอย่างนี้จ๊ะ อึ อึ แช่ไป นี่แหละฮะ มันสปีดมันน้อยครับ ผมจริงๆผมก็ไม่ค่อยได้ใช้น้องเขาตีคนหรอกฮะ ส่วนมากก็ <laughs> เอาไว้ตีม่อนนะ มีอีกเซตหนึ่งครับใน อาร์ ที เอ speed ประมาณร้อยหนึ่งครับตัวนี้ ก็ถือว่าแรงนะ speed ร้อยหนึ่ง skill สองมันแรงตาม speed ไง มันก็จะแรงกว่านี้นะ ปั๊บ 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 อ้าว ลืมดูเพื่อนๆ ยี่สิบสี่ นาทีแล้ว โอ้ ไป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 ปิดคลิป โอเคฮะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวอัปเดตอะไรยังไงมีอะไรยังไงก็เมนไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวตอบได้ผมก็จะมาทำคลิปตอบนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ นี่น่ารักจริงเลย กำลังเห่อนะกำลังเห่อนะ โอเคเพื่อนๆแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ